โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีแยกภาพและเสียงออกจากวิดีโอในโปรแกรม Sony Vegas Pro กันนะครับ มีวิธีการทำไงเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อีโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในโปรแกรม Sony Vegas Pro กันแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนนำ footage วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการคลิกไปที่จุดใดจุดหนึ่งของตัววิดีโอนะครับ อ่า นี่คือวิดีโอที่เรานำเข้ามานะ กดคลิกหนึ่งทีที่ตัววิดีโอนะครับ แล้วให้ทุกคนทำการกดปุ่มคีย์ลัด Ctrl U นะครับ Ctrl บวก U ปุ๊บ ทีนี้ทุกคนลองเลื่อนภาพและเสียงดูครับ อ่าเห็นไหม ตอนนี้เราก็แยกภาพและเสียงออกจากกันได้แล้วนะครับ แบบนี้เลย ต่อไปนะครับ หากทุกคนต้องการที่จะเลื่อนภาพและเสียงไปพร้อมกันนะครับ ให้ทุกคนทำการกดคลิกที่ภาพหนึ่งที และกดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับ แล้วให้คลิกที่แท็กเสียงหนึ่งที แล้วลองให้ทุกคนเลื่อนดูฮะ อ่ะแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนแท็กเสียงและภาพไปพร้อมกันได้แล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะแยกภาพและเสียงออกจากวิดีโอใน Sony Vegas Pro ได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ